เชิญคุณล้ำเลิศ พัวพัฒนโชติครับสุรินทร์ครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมล้ำเลิศพัวพัฒนโชติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต6จังหวัดสุรินทร์ พรรคภูมิใจไทย วันนี้กับผมต้องนำปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องมาหารือต่อท่านประธานในวันนี้ สืบเนื่องจากเรื่องเดิมที่ผ่านมานะครับ คือเงินเยียวยาผู้ประสบปัญหา ชายแดน จากกองกำลังต่างชาติ ครับวันนี้ทางอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ได้ประกาศให้อำเภอสังขะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย ทั้งอำเภอนะครับ แต่ในการสำรวจเยียวยาก็ได้คัดสรรมาเหลือ 18,000 ครัวเรือนนะครับ ก็ได้อนุมัติไปแล้ว 12,000 ครัวเรือนตอนนี้ ทางตำบลต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงรัศมีใต้ถนน24ซึ่งทางอำเภอสังขะได้ให้อพยพข้ามถนน24ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับแต่ระลอก2ก็มีลูกปืนใหญ่มาตกข้ามถนน24ไป ทางอำเภอสังขะได้แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องอพยพไปอีกระลอกหนึ่งนะครับทำให้ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นการดูแลเยียวยาในครั้งนี้ก็อยากให้ ทางหน่วยงานส่วนราชการได้พิจารณาเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบภัยเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนที่ไม่ได้อพยพอยู่บ้านก็ ปิดบ้านอยู่ในบ้านไม่กล้าออกไปทำมาหากินขาดรายได้ ในส่วนตลาดอำเภอสังขะซึ่งอยู่ติดถนน24เหมือนกันนะครับปิดร้านค้าร้านขายไม่มีใครขายของในตลาดเลยครับ ปั๊มน้ำมันก็ปิดกิจการร้านค้าก็ปิดนะครับทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับผลกระทบอย่างมากเลยเป็นระลอกระลอกฉะนั้นในเมื่อทางราชการได้ประกาศให้เป็นพื้นที่ สีแดงทั้งอำเภอประมาณ 20,000 กว่าครัวเรือนก็อยากจะให้ ทางหน่วยงานส่วนราชการได้พิจารณาเยียวยาให้ ได้รับการดูแลทั้งอำเภอนะครับเพราะว่าเขตรัศมีลูกปืนใหญ่ตกก็อยู่ใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ อยากจะให้ ทางพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับฟังรับชมอยู่ในขณะนี้ก็ผมได้นำปัญหาทางพ่อแม่พี่น้องมาหารือต่อที่ประชุมรัฐสภาเพื่อได้รับการเยียวยาในครั้งนี้ก็ฝากไปยังท่านรัฐมนตรี ท่านอนุทินชาญวีรกูลได้ดำเนินการให้ด้วยนะครับจะขอบคุณเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับ